แต่งแล้วลาเคลียร์ชัดจะหมดสัญญาแห่ออกทั้งประเทศใบเฟิร์นอัญชสา นางเอกลูกรักช่องวันถูกจับตาหลังวิวาห์แล้วไร้ละคร อัญชสามงคลสมัยชื่อเล่นใบเฟิร์นเกิด สิบเจ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นนักแสดงหญิงชาวไทย อดีตนักแสดงสังกัดสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีช่องสาม ปัจจุบันทำงานในสังกัด เดอะวันเอ็นเตอร์ไพรส์ ในเครือ จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ เกิดที่กรุงเทพมหานคร เรื่องเซนผู้หญิงบอกเลยแรงจริงนะจ๊ะ หากหนุ่มๆคนไหนนอกใจไปหาสาวอื่น ยังไงความลับก็ไม่มีในโลกแน่นอน เช่นเดียวกับนางเอกสาวใบเฟิร์นอัญชสามงคลสมัย ที่ก่อนหน้านี้เคยเล่าประสบการณ์จับโป๊ะแฟนมีกิ๊กผ่านทาง YouTube ทำเอาหลายๆคนอยากฟังต่อถึงเรื่องความรักที่ผ่านมาของใบเฟิร์นว่ามีเรื่องไหนแซ่บๆอีก ได้คำตอบแล้วใบเฟิร์นอัญชสาเคลียร์ชัดมีสัญญาช่องวันหรือไม่ พูดถึงนางเอกทางช่องวัน สามสิบเอ็ด อีกหนึ่งคนที่ฝากฝีไม้ลายมือกระชากใจแฟนๆก็ต้องยกให้ใบเฟิร์นอัญชสาแจ้งเกิดจากเสน่หาไดอารี่ตอนกัปดักเสน่หาก่อนจะมีผลงานออกมาแบบจุกๆแต่ล่าสุดหลังจากมีการปล่อยภาพปฏิทินของทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ปรากฏว่าไร้เงาใบเฟิร์น งานนี้ทำเอาแฟนคลับใจหาย พร้อมตั้งคำถามทำไมถึงไม่มีใบเฟิร์น หรือเป็นเพราะเธอหมดสัญญากับทางสถานีแล้ว ทางดาราเดลี่มีโอกาสพูดคุยกับใบเฟิร์น ซึ่งเธอได้ชี้แจงในเรื่องนี้ว่า เธอยังมีสัญญากับทางสถานี ยังมีละครทางช่องวัน คือไมค์ม่วนป่วนรัก และจันกลางใจ แต่อยู่ๆกลับมีกระแสข่าวลือใบเฟิร์นไร้งานละครเรื่องใหม่ หรือเธอหมดสัญญากับทางช่องวันแล้ว ล่าสุดดาราเดลี่มีโอกาสได้พูดคุยสอบถามข้อมูล ซึ่งใบเฟิร์นก็ได้ชี้แจงในเรื่องนี้ว่าไม่เป็นความจริง และยังมีสัญญาอยู่ เอาเป็นว่าปิดจ็อบข่าวลือทุกคน